สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้ไม่รู้พูดยังไง
วันนี้เราจะมา เอาเสื้อผ้าของไอด้า ไปให้ใครนะคะ ดังๆลูกไปให้ใครคะ
ไม่
ไปให้ยูเครนไปช่วย
ลืม
ไปซอยผู้ลี้ภัยพี่น้อง ช่วยผู้ลี้ภัย ตอนนี้อยู่ในประเทศเช็ก มีคนมาลี้ภัยคือจากประเทศยูเครนน่ะพี่น้อง 40,000 กว่าคนแล้วค่ะพี่น้อง และตอนนี้ทางการทางราชการเพิ่นกับประกาศให้ผู้ใดที่มีเสื้อผ้าของใส่ทุกอย่างที่มีหลายแล้วบ่ได้ใส่นะพี่น้อง ที่มันยัง ดีพร้อมใช้นะพี่น้อง ให้เอาไป ซอยเหลือผู้ลี้ภัยมันนี่แม่ไอ้ด้าสิมาคัดของไอ้ด้านี่ ของไอ้ด้ายังไม่ใหม่อยู่เด้พี่น้องเพราะว่าไอ้ปู่ย่าตายายซื้อให้เทศกาลนั่นเทศกาลนี้ใส่น้ำกับบ่ท่านพี่น้องเสื้อผ้านี่ยังดีๆอยู่เลยนี่ อ้าว ไอ้ได้พับเข้าลูก พับสวยๆจะได้เก็บไปให้เขา ทำยังไงครับ คนพับก็เทิงเสียดายพี่น้องเอ้ยทั้งตัวใดไอ้นั่นก็เสียดายอยู่นั่นแหละเก็บเข่าเก็บออก มีหลายพี่น้อง หลายอยู่เด้อเก็บเสร็จแล้วก็สิพากัน ใส่กล่องใส่นั่นไป ให้เพิ่นลองกินปลาดูหรือยังลูกอร่อยนะ ปลาเนี่ย
ได้ลงแล้วกับ
แซ่บ แซ่บบ่ครับ
ไม่แซ่บเวลากินกับอันนี้
อ๋อต้องกินแต่ส้มตำเฉยๆอ๋อ
เพราะว่าอันนี้ มีเกลือมาก
ปลาเนี่ยเหรอ
ปลามีเกลือ อันนี้ก็มีเกลือ
มันเค็มใช่ไหม
เค็มมาก
กินได้ไหม
เวลาไอ้ด้ากินกับอันป
อ๋อปลามันจะเค็ม
ลามันอีกเค็มมาก
ใส่เลยนะ มาชิมบังลูกไม่เห็นเค็มเลย
เพราะว่ามันโดนอันนี้นาน
อ๋ออยู่ที่สกินมันเฉยๆที่เห็นนะข้างนอกมันนะแม่ เอาเกลือทาแล้วก็อบ กินกับข้าวเหนียวนั่นจะอร่อยลูก กินข้าววิตามินไปด้วย อย่าลืมข้าววิตามิน เดี๋ยวจะหิวข้าว คุณน่ะ น้ำอะไรคะน่ะ
น้ำ
เฮลบอย นมเย็น เต็มปาก นมเย็นครับ
นมเย็นครับ
เผ็ดไหมส้มตำ
ไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมาก มักหลายพี่น้องอยากกินส้มตำเพิ่นไปเมืองไทยกลับมาแล้วเพิ่นมักเพิ่นกินทุกมื้อแล้วเพิ่นแซ่บโพด มันกับบักฮุงบ้านเฮามันสดๆเนาะพี่น้องมันก็แซ่บ มาอยู่นี่เพิ่นอยากกินอีกแม่ ไปหาบักฮุงแล้วมันบ่ได้พี่น้องมันบ่ได้ก็เลยได้มาตำแครอทให้กิน แครอทก็แซ่บเหมือนกันใช่ไหมลูก
ใช่
เหมือนมะละกอเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กินเยอะๆลูก แม่ไปได้หัวปลามาหัวหนึ่ง หัวบักใหญ่พี่น้องกินผู้เดียวอิ่มแอ่งแป่งเลยแหละนี่
มันยังก็สกา
<laughs> มันยังโกสกา แซ่บแซ่บ หัวปลาเนี่ยอร่อยมาก มันแซ่บ ตำแครอท ตำแครอทใส่ปลาแดกใช่ไหมลูก
อืม
แซ่บหลายแมันบ่ แซ่บหลายกินหลายๆ แล้วเริ่มกินข้าวน้ำเด้อลูกมันจะหิวข้าวเด้ แซ่บแซ่บอ่ะเนาะ ข้าวเหนียวกำใส่น้ำลูกข้าวเหนียวกำใส่น้ำมันต้องแซ่บ แซ่บบ่ครับ
อืม ใช่ครับ
โอ้ย เอาเข่าใส่นั่นได้ไหมลูก เข่า กินข้าวน้ำลืมกินข้าวติแซ่บหลาย <laughs> ตำแครอทแซ่บหลายลืมกินข้าวเผ็ดเหรอ
อืม
ใส่พริกนิดหน่อย ทำไมไอด้ากินได้
เป็นคนไทย
ไอด้าเป็นคนไทยเหรอ
แม่
อ๋อไอด้าน่ะทำไมกินได้
ก็เป็นฝรั่ง
อ๋อฝรั่งทำไมกินพริกเป็นพริกได้อ่ะ
ก็ได้
ไอด้าจำได้ไหมไอด้ากินพริกที่เมืองไทย <laughs> มินิพริกอะ
พริกขี้หนู
พริกอะไรนะ
พริกขี้หนู
เผ็ดมากใช่ไหม เพิ่นไปเมืองไทยพี่น้อง อันเพิ่นไปพรพริกขี้หนู
อย่าพูด
ไม่พูดโอเค <laughs> ไอด้าลองกินพริกขี้หนู <laughs> อร่อยมากใช่ไหมพริกขี้หนู <laughs> ไอดาลองกินพริกขี้หนูพี่น้อง มินิเพิ่นว่ามินิน้อยๆเป็นตาหักเลยซิมเบิ่ง <laughs> ชิมแล้วเป็นยังไงครับ ร้อนหูเลยใช่ไหมครับ <laughs> โอ้ย สีสมักน้ำ
เผ็ดมากไหม
เผ็ด <laughs> ใส่พริกผง โรยพริกผงลงไปมันหอม
แม่ ก็ ลองใส่ที่นั่นพริกขี้หนู
พริกขี้หนูตายเลยเผ็ด <laughs> ไอด้าเป็นยังไงและไอด้ารู้สึกยังไง
อร่อย
จริงๆอะ โกหก เห็นวิ่งหาน้ำแข็งตาเหลือกเลย <laughs> เอาถ้วยสดกันพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลายหรือแซ่บหน่อยครับ แม่สิพ่อแล้วดิเพราะว่าแม่บ่กินหลายข้าว แม่กำลังลดน้ำหนัก เพราะว่าอ้วนมาก ต้องกินข้าวนิดหน่อย กินผักเยอะๆ มันมั่งหัวปลา ปลาหัวบักใหญ่มากแซ่บๆ
เย็นแก้ว
หืม
เย็นแก้ว
เย็นแก้ว <laughs> มันคือเย็นแก้วกินน้ำแข็งเหรอ กินนมเย็นเลยเย็นแก้วใช่ไหมคะ <laughs> เย็นแก้วอะซ่านไอ้ด่าว่ะ ผมยาวแล้ว สี่กระด้งกระเด้งแหละพี่น้อง ไอ้ตัดผมให้อยู่ วันเสาร์ตัดผมเนาะ กับพ่อ
อือฮึ
โอ้ยอร่อยอ่ะ หัวปลาหัวปลานี่มันดีพี่น้อง ไม่ได้มักกินหัวปลา แม่อิ่มแล้ว พอแล้ว โอ้ลูกชายกินเก่ง พอแล้วพอแล้ว
อืมอืม
หมึกสมจักหน่วยกันนะ หมึกสมเป็นได้สม
อืม
ส้มสมซื่อหรือเปล่า หวาน บักหวานเด้เนี่ยบ่แม่นบักส้ม อิ่มแล้วครับพี่น้องบอกพี่น้อง
อิ่มแล้วครับพี่น้องครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe
กดแชร์ด้วยนะคะ
กดแชร์ด้วยนะครับ
เจอกันใหม่
ไอ้ดาลืมแล้วเจอกันใหม่
<laughs> เจอกัน คลิป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
คลิปหน้านะครับ
เอาเจอกันใหม่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับบ๊ายบาย
บ ทำไงคะขอบคุณครับขอบคุณครับทำยังไงคะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย